ขอบคุณนะครับ
ไม่หนัก ที่อาจารย์ไปออกข่าวจะตอบไม่ตรง
ขอบคุณนะจ๊ะทุกคน
ค่ะต่อไปเชิญ แขกกันอยู่ก่อนนะคะ ขอเปลี่ยนทีมนะคะ
เป็นอาการ
แล้วมันได้ไหมมันตรวจก่อน
และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านสู่การประชุมวิชาการโรงพยาบาล วิชาการโรงพยาบาลตากสินในวันนี้นะครับ และขณะนี้พิธีเปิดได้เสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมวิชาการและการประชุมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเป็นรูปเพหนึ่งช็อตนะครับ
มาเป็นตัวแทนนะครับ
อยู่ฝั่งแม่น้ำหรือฝั่ง
นี่ครับอยู่ฝั่งทิศตะวันตก
ทิศ
นะครับมีการแบ่งแยกอุปกรณ์ตามจุดที่ มีการเปลี่ยนแปลง
ด้วยอยู่ตากสินมาตลอดเลยฮะ
ใช่ค่ะ
คนที่พัฒนาห้องแลบ สามารถเป็น
ไทยก็ใช้ภาษาอักษรไทยโอ้ละเอียดเลยนะ
จะมีสองส่วนหลักๆนะคะ เป็นครอบแก้วอะค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นสุญญากาศแล้วก็นั่นออกไป
มันดูดอะไรฮะดูด
ผิวหนังให้เลือดมันขึ้นมา
อ๋อ
เหมือนที่ในเด็กค่ะ ในเด็กค่ะ แต่ถ้าผู้ใหญ่
อ๋อ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะดึงยังไงอ่ะ
อันนี้เขา restrictive ก็คือทำให้แคบลง แต่ถ้า absorptive มันมีบายพาส
มีบายพาส
มีการตัด อยู่ที่พฤติกรรมการกินครับต้องไปวิ่งต้องไปอะไร
แล้วส่งวิ่งกับผมก็ได้
ได้ครับผม
ตื่นไม่ทัน
ครับ
สวัสดีครับหมอ
เป็นสาขา
อ้าวนึกว่าไปทำอะไร
เป็นคนให้ยาสลายพยาธิ
อ๋อ
4อะค่ะ disease specific ปี 2064ค่ะ
metabolic คืออะไร
metabolic ก็คือเป็นโรคที่ร่วม
เราจะดูเรื่องคลินิกคือรับของนวมินทร์เราไปฝากนวมินทร์2ในเรื่องของคลินิก
อันนี้เป็นอันเรื่องแก่น
ติดต่อมาตลอดไม่ได้ลอสไปเพราะว่าพฤติกรรมเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ motivate ต่อมันก็จะเปลี่ยนทันที
เพราะว่าเป็นศูนย์เบาหวาน IF ดีมากนะแล้วน้ำตาลลดเลย ไม่เกี่ยวเกี่ยวนะกินน้อยลงแล้วก็ออกกำลังกาย
ค่ะ ก็คือจุดค่ะ
มันนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ส่ง
elective ส่วนใหญ่
อันนี้เป็นต้นแบบสำหรับ
นะครับก็พัฒนา
แล้วข้อมูลในคลินิกส่งไง
ส่งมาแอปนี้หมดเลย
แล้วเป็น format
นะครับ ก็คือมีผู้ป่วยศูนย์กลาง การรักษาที่พร้อมเนี่ยไม่ได้แปลว่าดีที่สุดสำหรับเขา
เขาประเมินความเสี่ยง
ซักประวัติตรวจร่างกาย
ได้ครับ
3 ปีแรกเนี่ยอยู่กับเขาเราไปฝากเขาไป20พอปีที่ 4 5 6เนี่ย
ก่อนต้องตรวจทุกปี
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีแบบเก่า
โอเค
ที่ทางยินดีให้บริการ
มีป่ะมีให้บริการ
มีครับ
ต้องไปซื้อหม้อนึ่งด้วยอ่ะ
มีค่ะอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะอาจารย์
อ๋อนู่นหม้อนึ่ง
ประคบเย็นก่อน
อ๋อคือให้เลือดหยุดก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วค่อยประคบร้อนทีหลัง
ใช่ค่ะอันนี้เป็นยาดมที่เราทำเอง
ดีนะใช่ไหมมาถึงนี่แนะนำว่าจะไปทางไหนตรงนี้ตรงนี้
ถูกต้องเขาจะต้องมีการผ่านการคัดกรองเบื้องต้นก่อน
ด้วยอาจารย์ทั้งแผนไทยทั้งปัจจุบัน
แล้วก็ให้ตัวคนไข้เป็นหลักอย่างเลือกว่าเราแนะนำนี้แล้วเขา
เสื้อผ้า
วันหนึ่ง1,000 1,000
1.5 ตัน รวมให้
จะมีถุงผ้าเปื้อนธรรมดาที่เราตัดเย็บให้แล้วก็ถ้าเป็นผ้าติดเชื้อจะเป็นใส่ถุงแดงค่ะ
โอ้ละเอียดนะเนี่ย
ค่ะ
ก็ส่งไปนอกโรงพยาบาลเลย
ก็จะมีบริษัทเขามารับช่วง
กินได้ไหม
ทานไม่ได้
เอาของใช้หรือว่าคุกกี้
สุขภาพแม่จ๋า
อ๋อครับขอบคุณครับ
แข็งแรงมากเลย
สีสวยออกเขาสีแดงใช่ไหมครับมาที่โรงพยาบาลมาทำบุญกันหักภาษีได้ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณนะครับ โรงพยาบาลหมื่นเตียงอ่ะที่เราเตียงที่บ้านเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลแต่ว่าเครื่องนี้ให้ยืม
ใช่ค่ะเป็นธนาคาร
แล้วก็มีคนไปเยี่ยม
เป็นของใครเป็นของมูลนิธิหรือเป็นของดีที่ขึ้นจริงอันนี้
ค่ะใช่ค่ะเป็นการผู้ป่วยเบาหวานที่ได้รับการตรวจภาวะแทรกซ้อนที่มา ที่เต็ณจุดเดียวก็คือจะได้มีการตรวจการรักษาตรวจตาตรวจเท้าแล้วก็ตรวจการทำงานของไตอะค่ะ
คือเบาหวานมันก็เส้นเลือดเสื่อมทั้งร่างกายสมองตา
อาจารย์ ค่ะ
สีแดงคือไม่ดีเหรอ
คือสีแดงมัน
สีแดงมันดื้อยาค่ะมันดื้อยาไม่ควรใช้
เชื้อดื้อยา
ขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
เบรกนะครับพอเรากินอาหารเข้าไปปุ๊บครับในลำไส้ของเราในทางเดินอาหารของเราเนี่ยเราจะหลั่งฮอร์โมนบางตัวออกมาครับที่เราเจอบ่อยที่สุด